กิจกรรมที่ สามจุดสอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อุปกรณ์ประกอบไปด้วย หม้อแปลงไฟฟ้า และชุดทดลองคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ประกอบไปด้วยวงจรส่งคลื่น และวงจรรับคลื่น แปลงไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นกระแสตรง หกถึงสิบสอง โวลต์ โดยการต่อวงจรที่หม้อแปลง ต่อไฟฟ้ากระแสตรงเข้ากับวงจรส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ให้นำวงจรรับคลื่นไปไว้ข้างหน้าวงจรส่งคลื่น ให้กดสวิตช์ของหม้อแปลง ให้สังเกตที่เครื่องรับคลื่นขณะที่กำลังเปิดสวิตช์และหลังเปิดสวิตช์และบันทึกผล ให้กดปิดสวิตช์ของหม้อแปลง ให้สังเกตที่เครื่องรับคลื่นขณะที่กำลังปิดสวิตช์และหลังปิดสวิตช์และบันทึกผล ตัวอย่างผลการทดลอง ก่อนเปิดสวิตช์ขณะกำลังเปิดสวิตช์หลังเปิดสวิตช์ขณะกำลังปิดสวิตช์หลังปิดสวิตช์นักเรียนคิดว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร ให้ทดลองซ้ำ แต่ให้เปลี่ยนวัสดุต่างๆ เช่นแผ่นพลาสติก กระดาษ แผ่นไม้ แผ่นอลูมิเนียมบาง และแผ่นโลหะหนา มาวางกั้นระหว่างเครื่องรับและเครื่องส่งคลื่น เพื่อศึกษาดูว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านวัสดุต่างๆได้หรือไม่ได้อย่างไรบ้าง